สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ 15D อีสานใต้นะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นะครับ ช่วงนี้ประเด็นร้อนก็มีหลายๆประเด็นนะครับ ก็มีทั้งข่าวลวงข่าวจริงก็ว่ากันไปนะครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับพรบการโพสต์นะครับ ที่กำลัง เป็นที่พูดถึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ข่าวอื่นๆก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาราตกน้ำหรือว่าอะไรนะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมจะพามาดูชีวิตความเป็นอยู่ ในเมือง หลวงนะครับ ที่หลายๆคนมาหากินอยู่ในเมืองหลวงนะครับ โดยเฉพาะคนที่เปิดร้านขายของชำนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณ เวลาก็ประมาณ 9 โมงกว่าๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบของร้านประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกไปถ่ายข้างหน้าให้ดูนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูความเป็นอยู่บางอย่างนะครับ สำหรับคนที่หากินในเมืองหลวงนะครับผม รายได้ต่อเดือนอาจจะหาได้เยอะนะครับ ได้เยอะกว่า คนที่ทำงานหลายๆคนนะครับ แต่ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ นั่นก็คือการ กินการอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าบ้านไหนมีครัวก็โอเคนะ ถึงจะมีครัวมันก็เป็นแค่ครัวเล็กๆนะครับ หลังห้องอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวเนี่ย ผมใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นห้องครัวเพราะผมอยู่คนเดียวนะ ก็ ไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ สภาพความเป็นอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับผม มันจะ ขาดความเป็นอยู่ที่ดีตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะหาเงินได้เยอะแยะมากมายนะครับ ฉะนั้นผมจึงมีแนวคิดที่จะ ขยาย ออกไปนะครับ ซึ่ง ก็คือจะทำร้านและบ้านนะครับผมในพื้นที่ของตัวเองนะ แล้วก็ความเป็นอยู่ในเรื่องของการทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ย มันจะดูดีกว่านี้เยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นการหุงข้าวนะครับ ข้าวที่หุงเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ก็หุงยากพอสมควร ต้องคอยดูลูกค้าด้วยนะครับ ว่าลูกค้ามาหรือเปล่านะครับ เพราะอยู่คนเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทอดปลาอยู่เห็นไหมครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับถึงจะหาเงินได้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็ต้องอดทนนะ เพื่อวันข้างหน้า มันก็ต้องอดทนแล้วก็ พยายาม หาเงินให้ได้เยอะๆแล้วไปสร้างนะครับ เพราะทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะ ถ้าเรามัวแต่คิดมันก็คงจะจบแค่นั้นนะชีวิตนะครับ หรือว่าใช้ชีวิตสนุก สะดวกสบายไปเดือนๆวันๆมี สักหน่อยก็ใช้อะไรประมาณนี้ก็ เราก็จะอยู่อย่างนี้ไปตลอดนะครับ เราไม่มีทางที่จะมี คุณภาพ การเป็นอยู่ของชีวิตที่ดีกว่านี้นะครับ นั่นก็คือเนี่ยแหละครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นห้องครัวนะครับ ที่กินข้าวก็ตามสะดวกนะครับ บางทีก็นั่งกินตรงนี้มั่งนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพเห็นไหม นั่งกินที่โต๊ะขายของมั่งนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ต้องอดทนนะครับ อดทน ไม่เที่ยวไหนไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ไม่มีวันที่นอนตื่น8 โมง 9 โมงนะครับ มีน้อยมากนะครับ นอกจาก บางวันที่แห้งจริงๆนะครับ ก็ประมาณ9 โมง <laughs> ถ้ามีการสังสรรค์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หาเงินได้เยอะจริง แต่ว่าคุณภาพชีวิตบางอย่างมันหายไปนะครับ ฉะนั้นก็ ต้องพยายามหาเพื่อสร้างแล้วก็ต้องอดทนนะครับ ถ้าจะสร้างใหญ่ก็ต้องอดทนหน่อย อดทนมากกว่าคนอื่นนะครับ คนอื่นก็ใช้ชีวิตสนุกสะดวกสบายนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็กินเลี้ยง ไปเที่ยวกันนะครับ แต่เราต้องอดทน นะครับ ทนอยู่ เช้ามาก็เปิดร้านนะครับ โอเค จะพูดภาษาไทยนะครับ ส่วนมากคลิปผมเนี่ยผมจะพูดภาษาไทย เพราะว่ามันเข้าใจได้ เยอะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอีสานคนไทยก็จะ พูดเข้าใจนะครับ ถ้าพูดอีสานอย่างเดียวบางทีคนไทยเขา บางทีคนที่พูดอีสานไม่เป็นฟังอีสานไม่ค่อย รู้เรื่องเนี่ยเขาก็จะดูงงๆนะครับ ก็อาจ จะมีบางคลิปนะครับ ก็พูดอีสานมั่งนะครับ โอเค นี่ก็เป็นคลิปที่2ของ channel นี้นะครับ ผมก็นำเสนอชีวิตของ คนที่เปิดร้านขายของใน เมืองหลวงนะครับ อย่างผมเนี่ยผมอยู่ที่ปทุมนะครับ ผมก็ ร้านนี้ก็เปิดมาเกือบ4 ปีแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะ ทุกอย่างก็ยังไม่เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาถ่ายวิดีโอความเป็นอยู่คร่าวๆให้ดูนะครับ ไม่มีช็อตเด็ดอะไรมากมายนะครับ ไม่มี ก็ตัดต่อง่ายๆเอานะครับ ไม่ได้ คิดฉากโน้นฉากนี้ออกมาสวยงามอะไรนะครับ ก็เป็นการพูดเรื่องราวให้ฟังเท่านั้นเองนะครับ ว่าชีวิตความเป็นอยู่ในการเปิดร้านขายของ ร้านก็ใหญ่พอสมควรนะครับ รายได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าคุณภาพชีวิตบางอย่างหายไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องอดทนนะครับ เพื่อที่วันหน้านะครับ คุณภาพชีวิตในความเป็นอยู่เราจะดีขึ้น เรามีครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีผู้ช่วย มีการขายที่สภาพคล่องขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถมีเวลาที่เป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็ยังต้องอดทนอยู่นะครับ คิดว่าใครหลายๆ คนก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่เปิดร้านขายของชำนะครับ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะครับ ในทางที่ทำอยู่ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับ 15D อีสานใต้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย